สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับก็ขนของภารกิจขนของกลับบ้านนะครับก็จะมีตัวหน้าหมูตัวนี้นะอันนี้เดี๋ยวไปประมูลนะของของสภาพดีเลยฮะถือว่าใหม่เลยเอาไว้ใส่รถพวนนะใครที่จะแล้วก็
โอ้
โอ้อะไรครับ
สองข้างเลยพี่หนึ่งแกะเชือกหมดเลย
มีสามห้าหนึ่ง
ชนกระจกชนอะไรหมดเลยเนี่ย
สามห้าหนึ่งตัววาล์วนะครับได้มาตัวหนึ่งสมบูรณ์ก็คือครบอ่ะ นะครับอันนี้ก็ห่อมาจากญี่ปุ่นแบบนี้นะฮะสามห้าหนึ่ง นะครับแล้วก็มีพ่นลมนะครับมีพ่นลม อ่ะ ใครที่สั่งพ่นลมไว้นะครับมีมาตัวหนึ่งนะครับ ก็จะมีสตินสองหก ครับโรบินหัวไข่นะครับส่วนเคียวลิสือไม่มีแล้วนะครับเคียวลิสือนี่ถูกเอ่อ เพจเอวิสกิตลิงตัดไปหมดแล้วนะครับใครที่มองหาเคียว สองหกศูนย์สวยๆไปที่เพจเอวิส เครื่องมือการเกษตรเลยนะฮะ เพราะว่าที่นั่นรับจบหมดแล้วแล้วก็มีให้พี่แน่นอนนะครับ อ่าของเราก็จะเป็นของ
อย่าลืมมาซื้อรถเกี่ยวผมนะ
รุ่นอื่น มีโรบินนะครับโรบิน
อยากนะ
สองห้ามีสองตัว นะครับแล้วก็
รวมสองคันมาเอาเอา
ไฮไลท์ก็จะเป็นตัวซีน็อก นะครับ
โคตรเยอะเลย
นี่ตัวนี้ตัวนี้ชินกุตัวนี้สวยนะครับชินกุสองหกสองห้าเนี่ย
คันนี้อุ้มได้ด้วย
นะครับ มองเห็นไหมเดี๋ยวโฟกัสก่อนนะปึ๊บ ปึ๊บเห็นไหมครับหนึ่งห้าสองหกนะครับตัวนี้สวยนะครับ นี่ดูหางเขาหางเขาปึ๊บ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 ใครที่มองหาสองหกทนลานเบาน้ำหนักเบานะชินกุ แจ๋วจริง
ยืม
ยืมพี่กุ้งมาก่อน
ครับ
ไม่พอ
อ่าโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านอีกทีหนึ่งครับ จี สอง ดี มีนะครับ จี สอง ดี มีนะครับ ซีน็อกสองหกนะครับ
ได้สามห้าหนึ่งไปไป
โอเคขอบคุณครับ ที เจ สองเจ็ด มี
ตรงอย่างผมก็ไม่
ที เจ สองเจ็ด มีนะครับ โอเคไปเจอกันที่ร้านครับเดี๋ยว ทำให้อีกทีหนึ่งนะครับหมายถึงว่าเอามาเรียงแล้วก็ถ่ายให้พี่อีกทีหนึ่งอันนี้เป็นมิตซู ที แอล สอง สองศูนย์หนึ่ง สองศูนย์หนึ่ง
ใช่
ที แอล สองศูนย์ โอเคนะพี่เนาะพอดีมันมันอยู่บนรถอะดูยาก ที แอล สามสาม ปิดไปละเหลือ ที หนึ่งเจ็ดศูนย์ นะครับ เคียวไปที่เพจเอวิทนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับ